ที่ว่าเลขตัวกระถืออยู่ได้บาท
หืม
เลขแล้วก็ได้ดิ500,000
เลขอะไรเฮีย
ได้อีกเลย
เอาก็70นั่นดิ
อ้าว
โอ้
เออ
ครับผมมื้อนี้ กับพ่อ เสี่ยจวนครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นโชคมานหลายอยู่เด้ครับว่าหั่นเนาะ <laughs> มันมานตัวใดก็ไปฟังเพิ่นครับเพิ่นสิว่าเพิ่นได้อิหยังแหน่เนาะครับผมสำหรับ FC ที่เข้ามาติดตามบ่ผิดหวังครับเสี่ยจวนมาแล้วครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ สิบอกว่า ความเก่าให้ฟังเนาะมือฟันเหมือนเนาะ
ครับผม
ที่ฝันว่าได้ไข่เป็ดไข่ไก่
อื
แม่นบ่
ครับผม
เออมื้อวันที่เก่าผมฝันว่าได้ไข่เป็ดกับไข่ไก่ อย่างละหน่วยบ่
ครับผม
ผมเลยตีไป89เนาะ
ครับ
แล้ว ตีไป89มีคนคอมเมนต์มาว่ามันจะเป็นศูนย์
อืม
เออมันมีศูนย์ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
แม่นครับแม่นแม่น
เออมันเป็นศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเด้อว่าแต่แล้วคนก็ว่า20แล้วคนก็ว่า00แม่นบ่
ครับผม
แล้วก็มือรุ่นมากผมว่าฝันว่าผู้หญิงเอาปลามาให้เนาะ
อืม
เอาปลามาให้ผมตัวหนึงสี่คนเอาผู้หญิง
ครับผมครับผมแม่น
เอาปลามาให้ตัวหนึง ว่าเอามาเอาคือปลาตะเพียนใหญ่นี่ล่ะว่า อยากเอามาให้เป็นลาบว่าซั่น
ครับผม
เดี๋ยวผมจะได้ตีความฝันให้ฟังตัวเก่า
อื
มันออกมาแล้วยังเว้า เนาะ วันนั้นมันตีบ่ถือ ผมซื้อได้89
<laughs> อ่าครับผมบ่เป็นหยังครับ
ผมนัก89แม่นบ่
อืม
นั่นล่ะมันได้เป็นศูนย์ใครสองหน่วยแล้วเป็นศูนย์เนาะศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง
เป็นศูนย์อีหลีมื้อนั้น
อืม
เออ
เฮียก็บอกอยู่
เออ
ว่า00มื้อนั้นเฮียว่า
ว่า
อย่าว่ามา00นะเตี้ย
เออบัดนี้ ฝันว่าผู้หญิงเอาปลามาให้ผมก็ตีไป84 บัดนี้แท้ผม
ค่ะ
ถือลอตเตอรี่
อืม
ถือลอตเตอรี่ รางวัลใกล้เคียง
ค่ะ
อืม
201 304
201 304
เออมันออก303
โอ้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ที่ผมถือแต่ว่ามันผมตั้งใจซื้อเด้
อืม
ค่ะ
มันมีอยู่เจ้าหนึ่งผู้หญิงขายอยู่หน้าธนาคาร ตลาดเทศบาล
อืมครับผม
มันผมถามว่าเลขเป็ดเก้ามีบ่มีอยู่เฮีย
อืม
แล้วเขาหนีบใส่กันมึงดูเขาบาปบ่แพ้บุญเขาบ่
โอ้
เขาขายเป็นชุด
อ๋อ
เขาเอาเลขบ่งามมาใส่
โอ้
เออผมบอกว่าผมจะถือแจ็คแมน
อ๋อเฮียสิไปซื้อ89
89เขาว่ามีอยู่แล้วเขาขายคู่กันเขาหนีบใส่กัน
อ๋อค่ะ
เขาเอาเลขบ่สวยใส่ให้
โอ้เขาบังคับ
บังคับข่มขืนผม นั่นล่ะ
<laughs>
วันนี้วันที่ 17
เออ
ผมได้มาตรวจว่าเอ้ามันคือมีเลขตัวนี้
เออ
อืมเพราะว่าบ่ได้ซื้อมาเนาะ
304 บ่ได้ซื้อได้100,000ครับ
<laughs>
เขาบังคับ
โอ
ให้เรียกเขาหนีบใส่กัน
้เออเด็กเด็ก
บักตำรวจเอาไปก้อนผมเนี่ยบักตำรวจอ่ะ
โอ้มีคน
303เป็นผมถือรางวัลที่หนึ่ง
อืม
มันเทียนผมคักบอบาท <laughs> นั่นล่ะ
<laughs> โอ้
บาปบ่แพ้บุญผมได้
โอ้
100,000นึงคือให้หน่อยบ่เนาะ
อืม
201 304
โอ้ย
คันเป็นเลข4เป็นเลข3คือรางวัลที่หนึ่งแตกบ่เสีย
อืม
แม่นรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าได้6
เออ
ล้านแล้วเขาหนีบใส่กันนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เออ89มันด่างมันบ่เขาได้หนีบ
อ๋อหนูเข้าใจแล้ว
เออเออเออ
ใส่กัน
จ้ะ
เขาคือ
เออเขาหนีบเป็นคู่
เออเขาบังคับให้เราเอานำเลขบ่สวยว่าเถาะไป
เออเบิ้งบ่จะเอาไอ้เบิ้งโทรศัพท์ผมไปรับมาแล้ว
เลข อืม
แล้วโทรศัพท์มาจากบาทด้วยกันนะ
โอ้
เดี๋ยวไปเพิ่นเบิ้งของเออผมไปรับได้100,000
ค่ะ
อืมมีใบเดียวซ้ำบ่เฮีย
มีใบเดียวมันหนีบใส่กันคู่คู่คู่มันเอาเลขศูนย์ไปมันไม่ได้ขายนะครับให้ผมซื้อผมก็บ่ซื้อเลยครับไม่ว่า
อืม
เออ
ล่ะเอาไว้นะ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง
ย
ไปรับเงินมาได้100,000
ตั้งใจซื้อ89เนาะค่ะเสีย
89เขาหนีบใส่กันเขาบังคับเด้
เขาบังคับเสีย
<laughs>
เออว่าบ่แพ้บุญบ่บุญกันนะ
โอ้ โอ้เขาขืนใจเตี้ย
ครับ
<laughs> โอ้ยผู้ที่มีโชคได้เนาะ
ไอ้เกียบเบิ่งเออเบิ่งเบิ่งมหาเฮงเบิ่งเลยครับ
ครับผม
เออ
ก็ได้ค่ะเสีย
ให้เพิ่นเบิ่งนำเลย
อื
โอ้
ม
201304ค่ะนี่
รับเงินมาแล้ว100,000 บาท
โอ
รูปเสียจวน้ค่ะชัดแจ๋วโอ้โหดีใจน้ำเฮียค่ะ
ย
อืม
เขาบังคับเฮียซื้อค่ะ
<laughs> บ่ว่ามันหนีบใส่กัน
เออมัน
เขาดีใส่กัน
ว่าไปขายไปซื้อได้ใบเดียวมันตำรวจเอาไปก้อนมักจ้านั่น
เออ
เขา
ถือ 6
อืม
ยัดเยียดให้
ล้าน
โอ้
เออเดี๋ยวล่ะเดี๋ยวเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเลยเออ
อันตำรวจถือกันอยู่อุดร
เขายัด
แล้วครับ
เฮาน่ะ
โอ้
ครับ
โอ
นี่แหละตัวเดียว้กันอย่ามัน แต่เขาว่าเอาไปก้อนเพราะผมได้อีกล่ะ
อ
โหแสดงว่าแพงเดียวกันตัวนี้
ืม
เออเออ
เห็นบ่ ปาดโถ แพงแน่นอนสิได้ไปเงียบเงียบเอาคือกัน
ไม่ว่าผู้ยิ่งเอาโชคไม่ผมยังว่าเป็นว่าปลาเอาไปลาบเด้อว่าซั่น
เพิ่นผู้ขายเป็นผู้หญิงบ่ค่ะเสีย
อืม
เออ ไม่เห็นบ่
โอ
ดับแล้ว
้
อืมแบบ ผู้หญิงสี่คนยืนอยู่หน้าธนาคาร เออ
ยืนอยู่หน้าธนาคารพร้อมบ่ผู้หญิงสี่คนตามในความฝันเลย
แม่นเออเขา ขายอยู่ บอกว่าผมบ่ได้ฝันเห็นเขาเอาปลามาให้แต่ผมไปซื้อลอตเตอรี่เขาผมว่ามีลอตเตอรี่89 บ่
อื ม
อืม
เขาบังคับผมซื้อ <laughs> ผมเลยถือ
อืม อื
ที่ว่าเลขตัวกระถืออยู่ได้ป่ะ
ม หืม
เลขแล้วก็ได้ดิ500,000
เลขอะไรเฮีย
เดี๋ยวได้อีกเลย
เอาก็70นั่นดิ
โอ
อ้าว
้
โอ
เออ้
70ก็ได้อีก
เออแต่เอาเบอร์ให้เขาเบอร์ไว้หน่อยได้นี่เนาะ
ค่ะค่ะ
ว่า
เอางอนมาเอาได้งอนมาเอาโทรศัพท์ไปนะ
โอ้ ได้ทั้งลอตเตอรี่
เด้
เออเลย
รับ
ที่แรกผมว่าไม่ผมถือ500,000โอ้ยลอตเตอรี่กูซื้อเสียดายเงินได้เป็นหมื่นแต่ละงวด
อืม
คือเสือยังไม่ถึงรางวัลที่หนึ่งก็เป็นแต่สั่งเนาะ
<laughs> โอ้
เออผมเขาบังคับผม
เออ
ในซื้อ
เออ
เลขมันทั้งหนาแล้วมันหลักศูนย์เขาเอาหนีบใส่กันเขาหัวดีบ่เขาหนีบใส่เลขดังเลย
เออ เออครับผม
นี่แหละผมได้ถือว่าผมตั้งชื่อดิ
โอ
เอ้ย
้ แม่นปู่ใส่ให้บ่
ยันเนี่ย
ผู้ที่มีดวงกันได้เนาะ
บัดนี้ผมก็ว่าตีเป็น89เป็นบ่
ค่ะ
ครับผม
89ก็84ผมนักรัก8มาเนี่ย
รูดแปดเฮียว่า
เออ เพราะว่า มาเมื่อนั้นเราผมก็มาซื้อเลขผู้อื่นดอกผมก็ซื้อเลขน้องสาวเลขปูนี่แหละห้องหวนนี่แหละ
ครับผม
มันบอก80เออ มันจะว่าเป็น70คืออีกว่ามันลดลงมาแต้มหนึงก็ได้ใส่ได้
อ่า
นั่นแหละเนี่ยผมถือผมเคยถือกันบ่
อ่า ครับผม
50ผมถือ40บ่
เออรถอืม
บัดนี้ 80ลดลงมา
อืม
ได้เป็น
ครับผม
70ผมบ่มักดอกตัวนี้ครับผมมักผมได้เอากระสอบไปใส่เอา70
อืม
ก็ถือได้ อยู่ภาคใต้ละ5,000 บาท
โอ้
5,000 บาทได้ 350,000มาถึงที่บ้านเขาได้150,000เจ้านึง50,000เจ้านึง100,000
ครับ อืม โอ
เพราะนั่น้ล่ะผมลงทุนไปน่ะทั้งหมดอ่ะ250,000 บาทตั้งแต่เลข้
โอ ส
แต่กำไรแค่250,000ไปมาถือลอตเตอรี่อีก
ลอตเตอรี่อีกเด้
<laughs> โอ้ยดา
นั่นล่ะ เนี่ยมันดวงเนาะคือสิแม่นแล้วบอกงวดนี่
มัน ฮึ
คือสิแม่นแล้ว
ฟันหรือบ่เฮีย
เฮียได้เฮียได้ฟันหรอบ่
บัดนี้เออบัดนี้ผมอยู่เว้าความฝัน
โอ้ฟันแล้วค่ะ
ครับผม
รอลุ้นค่ะ
เออเว้าความฝันให้ฟังยังอี้แม่นบ่แม่นเด้อ
โอ ครับผม
อยากให้พี่น้องถือใส่ปีใหม่มาทุกคนเพราะได้กินปีใหม่เนาะ
ครับผมครับผม
ผมฝันว่าผมขี่รถคันนี้ล่ะไป
อืมขั้นไหนอีกเหรอเจ๊
อืม
คันรถเบนซ์คันนี้ล่ะ
โอ
ผม้ขี่ไปบัดนี้ผมคือเห็นนกสองตัวอยู่ทางเสาอยู่สายไฟจะตัวงามงาม
นกสองตัว
ครับ
เออคือกันสำเร็จสีเหลืองสีเขียวมันเหลืองกับเขียวคือผมเบิ่งสารคดีสัตว์โลกหลาย ตัวงามงามผมเราไปเรียกว่ามามาลูกมามามาเราเปิดประตูรถมา
<laughs> โอ้
บัดนี้มันได้บินข้ามรถผมไป
อืม
สองตัวผมว่าที่เขาบ้านในบ้านเออ นกหน่อยไหมตัวเป็นตาฮักตาฮัก
อืม
สีเหลืองกับสีเขียวไปคล้ายๆกัน
อืม
ผมคิดว่า เลขไม่ได้เป็นตัวใดประเด็นเลย
ว่าก็จะบ่เล
นี่จะเป็นเลขรถผมบอก
ตัวไหนเนาะทะเบียนรถเนี่ย
ขรถบ่เฮีย เลขรถบ่เฮีย
9121ครับ
อืม
9121ค่ะ
มันผ่านรถผมไปเดี๋ยวผมขี่รถคันนี้ไปเนาะ
อืม
ผมว่าจะ จับออกมันน่ะนะมามาลูกมานะ
ครับผม
เราไม่ได้มา
เออ
มันได้เรื่องผ่านไปแต่นกงามงามสองตัวบ่เคยเห็น
อืม
นกน้อยๆแต่มันสีงามมากเพราะว่าอยากไปเลี้ยงนะ
ครับผม
อันนี้ฟันมือได้ดีค่ะเฮีย
ฝันมื้อขึ้นบ้านเนี่ย
อืม
ขึ้นว่า โอ้
มันสิถึงแล้ววันที่หนึ่งอีกแล้วบ่
<laughs>
เรียกรถ121แหม
โอ
121ค่ะ
้ มั่ว
9121เนาะ
โอ้สี่ตัว9121
อืม
แต่นกผมว่ามัน คู่กันเนี่ยเนาะตัวน้อยๆแหม
อืม
คือมันจะเป็น11ซะ
โอ้คู่กัน
เออมันเออ
เออบ่แน่ดิเป่ามาอีกว่ะ
นี่เป่าเหรอ
อืม บ่แน่นะก็สิบ่อยู่ในรถบ่เฮียเอ้ย
อยู่ในรถบ่
ก็ยังว่ามันผ่านรถผมไป
รถ เออ เออ
อืม
ว้ายบ่แน่เดะน่ะ21ก็เลขสวยพร้อมเด้เลขพศเด้อน่ะ
เนาะ
21อะพศ
แม่นอยู่
21น่ะ
21 12แล้วก็2211เป็นจังซี่บ่
<laughs> อา
เออแต่ว่าอัน
เออ
ผมก็ว่า แต่กี้ผมก็บ่เชื่อเด้ของหมู่นี่ผมบ่เคยเชื่อเลย
ครับ ครับผม
เออผมก็แม้ผมก็บ่ถือดอกผมซื้อแต่เลขผม8998เนาะ
อืมอาเออแม่น
สองงวดแล้วผมบ่ถือ
อืม
ผมงวดที่สามเลยถือ
โอ้ค่ะ
นี่แหละ
อืม
ผมก็เลยซื้อเลขปู่นี่แหละเพราะว่า ลดลงผมเสียแต่ปู่ศรัทธาเพิ่นเนาะ
ครับผม
แต่กี้ผมบ่เคยเชื่อของหมู่นี้ นี่แหละผมเคยได้
อืม
ผมเลยเว้าผมเลยกล้าซื้อของเพิ่น
ครับผมได้คือ
ถ้าผมมัก70หลายๆน่ะ ได้ออกสอบไปใส่เอา
อ
ทั้งมือืน่ะผมว่าจุดธูปจุดเทียนบ่อยู่เนี่ย
ม ครับ
วันที่เก้ามือเพิ่นเปิดเนตร หลวงปู่ก็บอกว่าจวนหลวงปู่ฝันว่ารถประเทศเท่านี้
เออ
โอ้ที่ท้อง
ครับผม
70 ผมยังบ่เอาผมบ่มัก ผมมักผมจะเอาเงินไว้ใส่
<laughs>
เวลาผมเลยว่าถ้าเบิ่งหลวงปู่ละเลขร่างทรงแม่คำหวนเพราะว่า
เออ ครับผม
เพิ่นให้ตัวเดียวมันพ่อซื้อ
อืม
เห็นบ่ล่ะ
ครับผม
ให้ตัวเดียวไม่ว่าเฮาซื้อลดลงซื้อเพิ่มขึ้นเท่านั้น
ครับ
เพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นส่งเอาเพิ่นสิได้แบบนี้ตลอดบ่
อืม
คือเพิ่นให้80กับ18วันนี้ผมก็ซื้อ17
อา
17ก็80แล้วก็ซื้อ70ลงมาจังซี่นะครับ
ครับผม โอ้
นั่นแหละแล้วมันได้
ซื้อดักไว้ก่อนเลย
ซื้อดักไว้ เออ
<laughs>
จักแล้วแต่บ่ได้กินกูดอก <laughs> บ่ได้กินกูง่ายๆดอกบาดเนี่ยนะ แต่ผมศรัทธาผู้นี้ผมก็เลยซื้อนำผู้นี้
เออครับผม ครับผม
ผมเคยถือมาหลายแล้วเนาะ
เอ
ได้ 2 ล้านกว่าบาทเลยกี่เนาะแม่นบ่ล่ะ
อ อืมครับครับครับผม
ผมจะมาถือสองงวดบางนึง
เออ
งวดนี้ว่าจะจัด ให้ FC ได้จักหน่อยเนาะ
อืม อา เออ
ถ้าฟังอีกมื้ออื่นเพิ่นสิส่งหาตัวครับของผมน่ะ
ครับผม เออ
กระทุ่มได้เลยจังซี่นะครับ
โอ้สิมาตรงกันบ่ติ
เออมันจะมาตรงกันบ่
เออ
ที่แน่ๆนี่เฮียมักทะเบียนรถนี่บ่
หรือตรง
ว่าจะซื้อทะเบียนรถนี่ล่ะ
อืม เด็ก
21บัดนี้มันมา21หรือมันอาจจะเป็น11จังซี่นะ 21
เออ อา นกก็สองตัว
แม่นแม่นมันบินข้ามรถ
เออเออนก นกสองตัวพร้อม
อืม
อืม
เออก็ยังว่า
อืม
FC พิจารณาเบิ่ง
หนึ่งสอง
เออ <laughs> ไล่ไปโลดคือมันรักสองนี่เป็นจังซั่น
อ่า โอ้ยครับ
ไอ้ FC พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
บ่ผมเว้าโลดสิไปซื้อโลดหาบ่ถูกอีกล่ะ
เออ
ให้พิจารณาเบิ่งคักๆเอาไปเฮ็ดการบ้านเบิ่งก่อน
เออ เออ
บ่ว่าบอกตัวใดซื้อตัวนั้น
อืม
อย่าถิ่มความฝันเจ้าของให้เสียเจ้าของนำคนเฮาต้องเสียเจ้าของนำความฝันเจ้าของก็เอาไปเด้
ครับผม อืม อืม
อย่าไปเสียผู้อื่นหลายผู้อื่นเว้าความฝัน
เออ
ก็ซื้อนำเขาเบิดเจ้าของบ่มีเขาก็สิกินข้าวก็มีเด้
<laughs>
ให้พิจารณาเบิ่งเป็นผมให้ไปเนี่ยเออมันตรงกับเจ้าของบ่
ครับผม
ถ้าตรงก็จังเอามักนำจังเอา
ครับครับผม
เงินมันแฮงหายากเนาะ
ครับ
เออยุคเขายากบากแพงเราต้องระวังมันแน่
อืม
เพราะว่าเพิ่นบอกมาตัวใดเอานำหมด
อืม
ช่อง YouTube มันหลายช่อง แต่ละมื้อมันบ่คือกันเออ
<laughs> ครับผมแมนแมนครับ
เออผู้ใดเว้ามาตัวใดซื้อหมดเอาเรียกความฝันเจ้าของให้เชื่อมั่นเจ้าของ
อืม อืม ถ้ามันสิมีดวงก็มีดวงคือเก่าเนาะเฮียเนาะ
แม่นแค่ที่มีดวงคือผม
เออ
เขายังหยิบเงินแสนให้เนาะ
เออหยิบมาให้ซื่อๆ
<laughs>
โดยที่ผมบ่ได้ตั้งใจเอา
บ่คิดบ่ <laughs> เออ
<laughs> บ่คือจังได๋ผมซื้อก็บ่ซื้อ 0304บัดนี้
<laughs>
นั่นล่ะ
เหยียบรางวัลที่หนึ่งแตกเนาะ
โอ
เออเหยียบแม่นได้แล้ว
้ ย
ถือมาแล้วนึงอะเนาะ
อืม
รางวัลข้างเคียงตัวนี้เขาเอิ้นแม่น
อืม
ข้างเคียงได้แสนเดียว
บ่เสีย
โอ้ โอ้ยเนาะผู้ที่มีดวงก็ได้
ก็ยังว่าพิจารณาเบิ่งคักๆให้ได้มีเงินซื้อ
สิ อืม
ของอยู่ของกินใส่ปีใหม่
ครับผม
แม่นผมบอกไปห่าเทื่อก็บ่มีจักโตก็มีเด้
เออ
เอออย่าไปเชื่อผมหลายแม่นบ่ล่ะเราก็ต้องเบิ่งว่าพิจารณาเบิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยให้เป็นการบ้าน
อืม ครับ
ให้ไปวิเคราะห์เบิ่งคักๆมันแม่นบ่
ครับ
มันว่าครัวซื้อครัวนั่นเขาจะเอาเงินไสมาซื้อแม่นบ่ล่ะ
โอ้ครับผม
เออ
อืม
ถ้ามักก็จังเอานำผม
ครับ
ถ้าบ่มักก็ผ่านไปแม่นบ่
ครับ
ก็ว่า มันว่าเอาเฮ็ดหาเงินยากมันว่าเขาบอกว่าจะได้ซื้อหมดจังซี่
อืม อืม
เราต้องพิจารณาเจ้าของดีๆ
อ่าครับ เป็นแนวทางเนาะเฮียเนาะเป็นแนวทาง
เออเป็นแนวทางผมบอกไปเนี่ย
อืม
อันเฮามักเจ้าใดจังเอามันมีหลายเจ้าหลายสำนักหลายพระหลาย
อืม ครับ
ไอ้บักไข่บักเอียงก็บักพญานาค
อืม
เฮาเสียเจ้าใดเฮาจังเอาเจ้านั่น
<laughs> เออเฮาตะ
เออ เออเสียทุกเจ้ามีแต่เหมือนเป็นเลขเป็นร้อยตัวมันก็ถูกตัวเนาะ
<laughs> ครับผม
เออคือเลขของหัวนี่มันบอกตัวเดียวเขาบอกตัวเดียว
อืม ครับ ครับผม
เออว่าอันนี้มันจะข้อซื้อยังก็ซื้อขึ้นซื้อลง
ครับผม
บ่บอกว่าตัวได้ซื้อไปเหมือนเขียนไปว่าผู้ใดฝันมาได้เอาเหมือนบ่แม่น เออเขาต้องเสียเจ้าของ
ครับผม
ก่อนสิลงทุนน่ะคิดพิจารณาดีๆบ่แม่นว่า เงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของบ่เอาผู้อื่นมาตัดสิน
อืม
เจ้าของต้อง
อืม
เสียเจ้าของมากๆเพราะว่า สิใส่เงินเทละบาทเทละหยังก็ต้องเป็นบ่ล่ะ
ครับผม
แต่ผมก็เป็นห่วง FC เนาะ <laughs> ผมก็อยากให้ถึงนำกัน
<laughs> อ๋อ ครับอืม
อวยพรปีใหม่ FC แน่เสี่ยงวดสิมานี่เด้
งวด
<laughs>
สิมาเนี่ยมันสิวันที่30เนาะ
เออ
ให้ FC ร่ำๆรวยๆเด้ออย่าเจ็บอย่าจน
ครับ
ผู้รวยแล้วก็ให้รวยยิ่งๆขึ้นไป
เออสาธ
สาธุ
เนาะ
ุเออ
ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนผู้ใดบ่ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ใดได้ผมก็ดีใจนำเนาะ
ครับผม ครับ
คือผม กาว่านึงหันบ่ได้ตั้งใจเอามันได้
<laughs>
<laughs> ล่ะบ่ได้ตั้งใจเอาเขาหยิบใส่กันเขาอยากขายคู่ละ 200แม่นบ่เนี่ย
โอ้ย อ่า อื ม
มีอยู่แต่เป็นชุดได้เฮียเป็นชุดแฮงมากเอามาโลด
ว่าเป็นเลข
<laughs>
เอามันคือบ่คือกันบาดนี้
ตัวเดียวกัน
เออ โอ
บ่มัน้สิขายบ่ได้ครับว่าตัวนี้มันดังอยู่แล้วมันธรรมดาหนูขาย 120ตัว้นี้80บ่ได้หนีบใส่กันก็หนูสิขายบ่หมด
โอ อืมอืม
จังซี่นะ
อืม
บอกตำรวจก็เลยเอาไปก่อน
โอ
แล้วผ้มถืออีกล่ะ แล้ววันที่ 1เนาะผมยังบ่เคยถือจักเทื่อ
อืม ผมก็ว่าอยู่
ถึงวันที่สิแม่นแล้วบ่
<laughs> โอ้
ล่ะ
ซ้ำโชคขึ้นแล้วเนาะ
โอ้
ถือว่าขาขึ้นแล้วเด้เนี่ย
แม่นอยู่เด้ล่ะ
ขาขึ้นแล้วเด้เนี่ย
เพิ่นหยิบมาให้เนาะเพราะว่าเพิ่นสิไปซื้ออีกตัวหนึ่ง
เออ
สมมุติว่าบัดนี้ซื้อมาแล้วฝันว่าผู้หญิงเอาปลามาให้เนาะ
อืม
แม่นบ่
ครับ
เอาปลามาให้ไปลาบว่าซั่น
เออเออแม่น
คือปลาตะเพียนผมเว้าความในคำนั้น
ครับ
ผมฝันว่าได้จับไข่สองหน่วย
อืม
FC แล้วก็ว่ามันสิเป็นศูนย์เด้อเฮีย
อืม
00 0220 เขาบอกไว้เห็นบ่ล่ะแล้วก็ผมบังแต่ 89ก็นำมาแต่89เนาะกระตานึงล่ะ 89 แนวมักแนวคนมัก
เออ อา เออ ครับผม
เสียงโซ่คันเทียมันก็ถือก็ถือง่ายๆดอกอันนี้ถือผมบ่คือจังเม็ด
อืม นับ
อืม
ผมก็ว่าโอ้89บ่มีผมบ่ได้กินดอกว่าให้มาเบิ่งเอ้ามันหนีบใส่กัน
อืม
04เจ้ามันหนีบกูไปเบิ่งก็ได้ว่า
<laughs>
ข้างหน้ามันตรงกับ 201 304ได้แสนเดียว
โอ้ ย ไล่ไปทีละตัวทีละตัวว่าแทบซอกหมูเนาะเนี่ยเนาะ
บ่ผมรู้จักอีว่า04ข้างหลัง
อือ อืม
โอ้แต่บ่ได้เบิ่งตัวหน้าเนาะเพราะรางวัลออกมา
บ่ได้เบิ่งตัวหน้าผมซื้อแล้วซื้อแล้วนี่บ่เคยเบิ่งตัวหน้าจักเที่ย
แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่
<laughs>
มักตัวข้างหลังก็หยิบไป
เออ
ว่า FC มีเงินกินปีใหม่
ครับผม
ให้ร่ำๆรวยๆ
ครับผม
ให้รวยทุกคนล่ะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะ
ครับ
คิดสิ่งใดก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจ้าของ
อืมครับผม
ก็ให้ได้หมดทุกคน
เดี๋ยว
การเงินก็ให้ดีเด้อ
อืม
มันอยู่กับปากกาเจ้าของเด้อปลายปากกาเจ้าของ
<laughs> เออ
เขียนให้มันถูกเด้อครับพี่น้องเขียนให้มันถูก
<laughs>
เขียนให้มันได้
ลงให้มันแม่นๆเด้อ
ลงให้มันแม่นเจ้าของโทษมือเจ้าของเนี่ยลงถือ
<laughs>
เขียนให้มันถือ122111งวดเนาะ
อ้าวนั่น
ได้มาแล้ว
เขียนเป็นบ่
นั่น
บัดนี้
เขียนให้มันถือ
เออ
เขียนงามๆพิจารณาเบิ่ง
เออ
คิดก็จะจบก็ซื้อพิจารณาเบิ่งคักๆคิดคักๆบ่ว่า
เออ เออ อืม
เขียนให้มันถูก
ครับผม อืม
ทำงานเมื่อปีว่าซ้ำถึงเลขดีเท่านึงเด้อพี่น้อง
เออครับผมโอ
เฮ็ดเอาคักๆ
้ นี่แหละครับแนว
เขียนให้มันถูกปากกาคุณน่ะเขียนให้มันถูก
อืม
ให้มันได้หลายๆ
อืม
เอาข้อกินปีใหม่ซะอย่าเอาหลายปานนั้นเนาะให้ผู้ละแสนซะจ้า ให้ผู้ละแสนละแสนทุกคน
<laughs> โอ้ครับผม
เดี๋ยววันนี้ผมหาผมถึงรางวัลใหญ่เนาะ
ครับผม
ลอตเตอรี่
ใส่ปีใหม่เนาะเฮียเนาะ
ไปท้ายรถอะไรเพิ่นเบิ่งได้เลขรถอ่ะนะ
โอ้ถ่ายได้เนาะเฮียเนาะ
ท้ายได้ท้ายเพิ่นเบิ่งนำเด้อฮะ
โอ้ครับผม
เดี๋ยวจะไปส่อง
ผมขี่คันนี้มา
ทะเบียนให้ค่ะ
อ่า
เบิ่งทะเบียนไว้หรือ
ช่อง
เสียอนุญาตจะไปถ่ายให้
ว่า อนุญาตท้ายให้เบิ่ง
ครับ
ฝาก FC เพิ่นว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายให้
เออ
<laughs>
FC ผมเบิ่งนำกันทุกคน
เออ
ค่ะ
เออ
ว่าเลขงามบ่เลขรถผม
อืม ครับผมเอา
รถก็งามเลขก็งามเด้อ
โอค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวแอดมินจะไปส่องให้ค่ะ
<laughs>
สร้างเบิ่ง
ค่ะ
เออ
มาหามันได้นำกันเนาะ
เออ
ค่ะ
หาผู้ซื้อเป็น
อืม
21 อาจจะเป็น11นะฮะ
อ่า ครับผมอืม
มันว่า21เนาะ นกข้ามไปสองตัวคู่กันซ้ำกันพอดีเลย
อืม ครับผม
อืม
ผมก็ว่าสิแม่นแล้วล่ะ
อืม
จัดรถ
เนาะ
พี่น้องจัดซะอย่าจัดหนักเลยเด้อ
อืม <laughs>
จัดเบาๆ
เออจัดเบาๆเด้อ
เอาพุทธแสนกับพ่อ
<laughs>
เสียผมก็ตามลองเบิ่งเนาะ
เออ ครับผม
ค่ะ
ถ้าเสียผมก็ตามถ้าเสียแมวหวนก็เอา
เออ เออ เออ
เรียกเพิ่นก็แม่นอยู่
คือเลขยังคันที่ส่งเนาะค่ะนี่เลขเสียค่ะ
แม่บ่ได้ส่งเด้อนี่เด้อ
<laughs>
ถ้ามันตรงกันก็จัดได้เลย
เออครับผมครับผม
นะ ก็อย่าลืมลดลงมาแต้มนึง
เออ
ถ้ามันถือของเพิ่น
ครับผม
เพิ่นก็บ่ให้หลายตัวมันพอฟังกันบ่ล่ะ
ครับแมนครับอืม
อยากให้ได้ทุกคนล่ะอยากให้มีเงินทุกคนพ่อได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ
ครับ
ให้ฝาก FC เด้อครับเด้อมากะเอา
ครับผม อืมอืม
ถ้าบ่มักก็ข้ามไปเท่านั้นล่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
พิจารณาเจ้าของให้เขียนให้มันถือ
<laughs>
เบิ่งเขียนแล้วเขียนอีกก่อนจะลงทุนเบิ่งครับการลงทุนนี่มันเสี่ยงเลยครับเสี่ยงหลายอีหลีนะครับ
อืม ครับผม <laughs>
มันส่วนสิได้ของเขาเนาะมันเสี่ยงเขากินเขา99ประตูเนาะ มันเสี่ยงเลย คิดคักๆก่อนที่จกเงินอย่าให้ผู้อื่นมาตัดสินเงินเฮา
เออ
เงินอยู่ในกระเป๋าเฮาบ่ซื้อก็เฮาก็มีเงินแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
คันเฮาซื้อไปก็ให้มันถูกโลดจังซี่นะ
ครับครับ
เขียนไว้เขียนให้มันถูก
ครับ
มั่นใจครับ
เอาครับผม
ลองเบิ่ง
เนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะคะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปส่อง
ขอบคุณ เออ
ทะเบียนรถเฮียเพิ่น
ไปเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณแนวทางของเฮียนะครับเนาะเพิ่นแบ่งปันโชคลาภให้
ครับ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 
FC
ไปเบิ่งกัน
ผู้ใดที่ยังติดตามเพิ่นอยู่ ถามหาหลายครับมาแล้วมื้อนี้รอคอยมาแล้วเอา ให้โชคมานปีใหม่เฮียเพิ่นก็ให้ FC มีโชคมีชัยไปนำกันเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะครับเอาครับครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับไปเพิ่นไปเบิ่งรถเนาะครับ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 ไปส่องเบิ่งรถเอ้ยเพิ่นนำแน่
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะลงไป
เออ
โอ้โห
<laughs> ครับเป็นทะเบียนรถปูของเสี่ยจวนนะครับเนาะของเสี่ยจวน เพิ่นว่าคันมากระจัดนะเพิ่นครับ121
กินอะไรอีกแล้วแม่หอม
112 ก็คือสิตั้งไหนคือสิ9121ครับ
กินอะไรอีกแล้ว
คันมากกระจัดครับ ทะเบียนเพิ่นเนาะครับเนาะ ตามความฝันเพิ่นเพิ่นฝันนี่ล่ะ ถ้าผู้ใดมักนำเพิ่นกระจัดไปครับ ทะเบียนก็งามรถก็งามครับ คนก็รอครับ ว่ามีโชคมีมานครับว่าหั่นเนาะ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับเด้อ เอาขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันครับ ครับผม ครับ ทะเบียนรถ9121ครับ ก็มีตัวนี้พร้อมนะครับเด้อหาผู้ใดสนใจนี่220ครับ มาอาจมาได้ก็ได้ครับใกล้เคียงครับ21 2021ครับ เป็นเลขเป่าครับเนาะ เพิ่นว่า บินข้ามรถเพิ่นครับเลข นกสองตัวครับกับคู่หนึ่งเนาะคือสิมาเป่า220แล้วก็9121ครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ